วันนี้มี FC ส่ง ลำโพงบลูทูธมารุ่นครับนี่ยี่ห้อนี้เลย ดิโบ การเสียงเขาคือนี่ครับดูปุ่มกดไม่รู้ไปไหนครับ เสียงก็แก๊กก็แก๊กแก๊กนี่ข้างในเหมือนปุ่มกดหลุดนะครับเนี่ย รู้กดยังไงปุ่มกดหลุดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวลอง ชาร์จดูก่อนว่ามันชาร์จได้ไหมครับเนี่ยแล้วก็ แต่เปิดคงจะเปิดไม่ได้ผมกดมันหลุดไปแล้วเดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนเบื้องต้นแล้วก็ มันก็ต้องแกะเข้าไปดูครับ เนี่ย ที่แกะรุ่นนี้ก็เนี่ยจะมีน็อตซ่อนอยู่ข้างใต้นี้นะครับเนี่ย จะมีน็อตซ่อนอยู่ครับเราแกะก้นก่อน ข้างบนนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวแกะก้นเอาเลื่อนตัวนี้ออกมาก่อนตัวนี้หน้ากากน่าจะใช้เลื่อนออกถอยหลังนะ จะคล้ายๆกับรุ่นที่ผมเคยทำไปรุ่นหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวขอเช็ค ชาร์จก่อนว่าชาร์จได้ไหมครับ สีส่งมามันไม่ใช่ที่ชาร์จของมันนะครับเนี่ย มันแค่ 12 โวลต์เองมันไม่ใช่ครับเพราะว่าที่ตัวมันจะกำหนดไว้ 15 โวลต์ นะครับ ถ้าชาร์จ 12 ไงมันก็ไม่เข้าครับเพราะว่า ไฟที่มันจ่ายออกมาเนี่ยมันจะเขียนว่า นี่ครับ output power 12.5 โวลต์แล้วเนี่ย คูณ2เนี่ยไฟมันจ่ายออกมา แต่ charger เนี่ยมันต้อง 15 โวลต์ครับอันนี้มัน 12 ไม่ได้นะครับ มันไม่น่าจะชาร์จได้นะครับ อันนี้ต้องใช้ที่ชาร์จ 15 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมลองที่ชาร์จ 15 โวลต์ดูก่อน ที่ชาร์จก็มีไฟมาแค่ 11.8 นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ไม่ออกด้วยไฟออกบ้างไม่ออกบ้างด้วยครับเหมือนสายไม่ค่อยดีเนี่ย 11.8 ครับ ไม่ได้นะครับมันต้องใช้ที่ชาร์จ 15 โวลต์นะครับ นี่ครับผมใช้ที่ชาร์จ 15 โวลต์เนี่ย แบตวิ่งแล้วนะครับ 15 โวลต์มันขึ้นก็จริงแต่ว่า กระแสมันจะไม่ได้นะครับ ไอ้12 โวลต์นะที่ FC ใช้อ่ะ ไฟมันเข้าก็จริงแต่กระแสไม่ได้ครับมันต้อง 15 โวลต์นะครับเนี่ย ก็ชาร์จได้ครับเดี๋ยวลองขอ แกะเครื่องก่อนครับ แกะดูว่าสวิตช์มันเป็นยังไงครับโอเคแกะก็แกะข้างหลังนะครับขอแกะก่อนครับ ครับนี่ครับ ยกออกอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวอะไรไม่แน่ใจบวกลบเงินเกี่ยวกับแบตหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแล้วก็น่าจะถอดอย่างนี้ฮะนี่ฮะ เรื่องนี้ออกมานะครับนี่ ก็มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะมีเป็นคลิปล็อกอยู่นิดๆหน่อยๆครับต้องค่อยๆแงะออกนะครับเนี่ย อันนี้จะมีนี่ครับต้องระวังนะครับติดจะติดตรงนี้ครับ เกิดด้านหลังก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ถอยไว้ นี่ครับสาเหตุที่เขากดไม่ได้ครับนี่เจอครับตัวนี้มันหักครับนี่ ตัวนี้มันหักออกแล้วครับนี่ ครับมันหักออก เลยมันไม่มีกระเดื่องมากดอันนี้ครับ เนี่ยตัวนี้มันหักครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีซ่อมครับ อันนี้ซื้อคงจะไม่มีต้องซ่อมครับเดี๋ยวผมหาดูของเก่าก่อน ว่ารุ่นนี้ของเก่ามันจะมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ อันนี้ได้ลองเปิดดูแล้วครับ กดว่า เล่นไม่ถึงชั่วโมงครับ แบตหมดแล้วครับ ไฟตัวนี้ขึ้นโชว์ตัดดับแล้วครับ เดี๋ยวต้องขอแกะเช็คดูแบตกันแล้วครับก็สวิตช์ปุ่มกดนี่8ตัวนี้ใช้ไม่ได้เลยครับต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยว ขอแกะเช็คแบตเตอรี่ก่อนแบตน่าจะเสื่อมครับผมจะต้องเปลี่ยนแบตด้วย หลายอาการอยู่นะครับเครื่องนี้ สายอ่อนนะครับ ก็เนี่ยมีน็อตอยู่1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนี่ครับ ชุดลำโพงครับอันนี้ ที่ขยายนี่ครับ เปิดนี่เพื่อจะแกะดูแบตด้านในนะครับ แกะข้างหลังนี้ครับ นี่ครับ ขอแกะน็อตครับมีน็อตอีกครับนี่ครับ แล้วก็ใช้ปลายมีดนี่ครับ เราก็ซับตะกั่วหน่อยครับ ผิวจะได้เรียบครับ นี่จะเป็นกาว ครับนี่ก็เตรียมงานเนี่ย ไว้วางปุ่มเรียบร้อยครับแล้วรออะไรมาครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนี่ก่อนเปลี่ยนไฟตัวนี้ไฟนี่ตัวนี้ไฟ มันเสียดวงเห็นไหม ไอ้พลาสติกด้านบนแบบที่จริงนะมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยถ้าใช้ได้จะเป็นนี้มันจะมีพลาสติกอยู่ด้านบนนี้พลาสติกมันหลุดไปมันขาด เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดไฟหลอดมันก่อน หาตามบอร์ดเก่าๆน่าจะมีครับ มีวงจร BMS ด้วยนะครับเนี่ย รอ อะไรก็มาแล้วครับตอนนี้สวิตช์มาแล้ว แล้วก็มาตัดพับขานะครับแล้วก็ส่วนพวกอะแดปเตอร์ อันนั้นบอร์ดเปิดทำให้รอเรียบร้อยครับรอสวิตช์แบตเตอรี่ก็มาแล้วครับครับเดี๋ยวขอประกอบเลยครับ เตรียมปุ่มเรียบร้อยครับตัดขา เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาวาง นี่ครับ เนี่ย ฟักลงก่อนนะครับก่อนวาง นี่ฮะ เสร็จไปแถบนะครับเดี๋ยวขยับบอร์ดก่อน วางอีกแถบหนึ่งครับ ครับก็วางปุ่มเรียบร้อยนะครับฮะ แล้วก็มา ใส่แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ได้มาแต่ต้องมา ต่อสายนะครับสายมันสั้นครับ แล้วก็นี่จะเป็นลำโพงตัวนี้ครับสายลำโพง แล้วก็มาลองชาร์จกันดูนะครับ มาครับเดี๋ยวอันนี้ต้องประกอบเลยนะครับถึงจะลองได้นี่สายแบตเตอรี่นะครับ ก็อันนี้ถามผมต้องประกอบเลยครับ มันต้องประกอบลงไปเลยถึงจะเพราะแบตมันจะ คว่ำอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวประกอบคร่าวๆครับ แล้วก็ลองชาร์จก่อนนะครับ นี่ฮะ เนี่ย น็อตไล่ใส่น็อตนี่ก่อนเลยครับ อันนี้ลอง แบตแล้วก็โอเคใส่ได้ มาครับอันนี้ก็ประกอบ พอ ให้ลองชาร์จได้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมลองเปิดเครื่องแล้วมันใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ใช้งานได้หมดเลยที่เดี๋ยว เรามาลองชาร์จให้ดูกันนะครับ มาลองใช้ที่ชาร์จใหม่ที่สั่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราวัดไฟก่อนเลยนะครับ ว่าไฟ มันต้องจ่ายที่ 15 โวลต์นะครับนี่ฮะ จะ ไฟจ่ายที่ 15.4 โวลต์นะครับ 15 โวลต์นะครับ ลองชาร์จนะครับ นี่ชาร์จแล้วแต่ไฟมันไม่กระพริบคือแต่ว่ามันเต็มแล้วแบตมันเต็มอยู่ 12 โวลต์ตอนที่ได้แบตมาใหม่คือเป็นอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ นี่เราลองวัดให้ดูครับเนี่ย ว่าชาร์จแล้ว มันจะมีอาการอะไรคือเนี่ย เลขมันจะวิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผม จะขั้วบวกขั้วลบนี่ครับ เนี่ยเห็นนะ 12 โวลต์มันเต็มนะฮะเห็นดูที่เข็มมิเตอร์ครับ 12.45 เนี่ยมันจะเพิ่มเลขหลังจะเพิ่มขึ้นคือ ตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่นะครับเนี่ย เมื่อวานนี้ตอนที่ได้แบตมาลองวัดอยู่มันอยู่ที่ 12.55 นะครับ คือเปิดใช้ไปชั่วโมงนึงมันยังไม่ยุบเลยนะครับ ก็ถือว่าแบตมันใหม่อะครับ โอเคครับชาร์จได้ปกตินะครับเนี่ย 12.46 แล้วครับ โอเคครับ ถ้าเต็มมันคงน่าจะตัดไฟดับไปนะครับเนี่ย 12.47 โอเคครับ ครับเนี่ย กรอบฝาได้นะครับ แล้วเรามาใส่น็อตนี่ก่อนนะครับล็อกน็อตกัน โอเคก็อันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย นี่หากาวยางทาสักหน่อยครับลองชาร์จไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดเชื่อมต่อกันดูนะครับ โอเคครับ connect ติดนะครับเชื่อมต่อได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองเสียง โอเคนะครับ เนี่ยบลูทูธกระพริบทำงาน ปุ่มใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ เปลี่ยนเพลง ก็เป็นอันใช้งานได้แล้วครับบลูทูธ ยี่ห้อนี้เลยโดปี้นะ รุ่น นี้เลยครับ การเครื่องรวนปุ่มกดไม่ได้ แบตเตอรี่เสื่อมก็ทำการ เปลี่ยนแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เกิด ลำโพงบลูทูธยี่ห้อนี้ของเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาก็ลอง ทักมาสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ